สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PJ MOTOR Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับ Lambretta พร้อมกับข่าวดีและโปรโมชั่นสุดพิเศษ เรียกได้ว่าตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ลังเลอยู่ อยากออกรถอยากได้โปรของงาน Big Event อย่าง Motor Expo ที่จะจัดขึ้นปลายเดือนพฤศจิกาจนถึงต้นเดือนธันวานี้ โปรนี้แต่ ไม่อยากรอสามารถจองเพื่อรับโปรโมชั่น Motor Expo ตัวนี้ได้เลยนะครับกับ PJ Motor ตัวนี้วันนี้เปิดจองให้ลูกค้าที่สนใจ Lambretta ทั้งรุ่น X สามร้อย G สามห้าศูนย์ หรือว่า X สองร้อย V สองร้อย นะครับสามารถจองโปรโมชั่น Motor Expo ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปถึงที่งานไม่ต้องรองานเริ่มนะครับสามารถจองเพื่อรับสิทธิ์รับโปรโมชั่นรับของแถมรับสิทธิประโยชน์เดียวกับ Motor Expo ได้เลยนะครับวันนี้มีรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆมือก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรุ่น G สามห้าศูนย์ ตัวนี้เรียกได้ว่าได้โปรโมชั่น Motor Expo สูงสุดถึง แปดพันห้าร้อย บาทเลย รวมกับทะเบียนพรบรวมกับประกันรถหายด้วยนะครับผมถัดมารุ่น X สามร้อย ที่เป็นตัวเรียกได้ว่าเป็นตัว Limited ตัวหนึ่งของ รุ่นนี้เลยนะครับนั่นก็คือ X สามร้อย ตัวฉลอง เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับหรือว่า เจ็ดสิบ ปี Anniversary นะครับผมตัวนี้ก็จะ ด้านข้างก็จะเขียนว่า เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ที เอช น่ะนั่นคือตัวฉลอง เจ็ดสิบเจ็ด ปีของ แบรนด์ Lambretta นะครับสำหรับ Motor Expo นะครับตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ G สามห้าศูนย์ ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ X สามร้อย ตัวนี้ก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นกันถัดมาอีกรุ่นหนึ่งก็คือ X สามร้อย ที่เป็นตัว Original ตัว โอ จี นะครับเป็นรุ่นแรกของตัว X สามร้อย นะครับตัวนี้ให้ส่วนลดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับรวมทะเบียนพรบรวมประกันรถหายนะครับผมก็สามารถใช้ gift voucher มาเป็นส่วนลดเงินดาวน์ได้เลยนะครับรุ่นนี้เรียกได้ว่าให้มาแบบจัดเต็มนะครับแล้วก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมด้วยนะครับดอกเบี้ยสำหรับรุ่น X สามร้อย หรือว่า G สามห้าศูนย์ ปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับที่ผ่อนไม่เกิน สี่สิบแปด งวดแต่ถ้าลูกค้าจองรับโปรโมชั่น Motor Expo นะครับจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า เท่านั้นเองและอีกสองรุ่นนะครับที่ไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะครับก็คือ V สองร้อย แล้วก็ X สองร้อย นะครับยังมีโปรโมชั่นให้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยที่ PJ Motor ไม่ต้องรองาน Motor Expo เริ่มนะครับผมสามารถจองเพื่อรับโปรโมชั่น Motor Expo ได้เลยย้ำอีกทีนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการออก Lambretta นะครับให้ได้โปรโมชั่น Motor Expo สามารถจองได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับแล้วก็รับรถภายในสิ้นเดือน ธันวาคมนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ต้องการจองนะครับแล้วยังไม่ทราบในส่วนของช่องทางการติดต่อหรือว่าช่องทางการจองนะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจ Lambretta PJ Motor ได้เลยหรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ของทางร้านได้เลยนะครับผมตัวนี้มีบริการไปรับเอกสารถึงที่บ้านนะครับเอกสารผ่านจัดส่งรถถึงที่บ้านลูกค้าได้เลย นะครับ